สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมา Bookshelf Tour กันนะคะ ก็เป็นหนึ่งในคลิปที่คิดมาตลอดนะคะว่าถ้ามี YouTube เนี่ยก็อยากจะทำสักครั้งนะคะ อยากจะพาทุกคนมาแบบดูหนังสือในตู้ของตัวเองสักครั้งหนึ่งนะคะ ก็วันนี้ก็เลยลองมาทำกันนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีหนังสืออะไรบ้างนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นตู้หนังสือของเราเองนะคะ ก็มีทั้งหมด 6 ชั้นนะคะ แต่ว่าเราเก็บหนังสือจริงๆเนี่ยประมาณ 4 ชั้นครึ่งเนาะ ก็หนังสือยังไม่เต็มไปถึงข้างบนนะคะ แล้วก็อันเนี้ยก็คือเราตั้งใจสั่งทำเป็นตู้หนังสือนั่นแหละ แต่ว่าเหมือนตอนทำมาคือมันลึกมากเลยค่ะ อันเนี้ยถ้ายืดแขนไปมันก็คือตั้งแต่หัวไหล่เราจนสุดปลายนิ้วเนาะ ซึ่งเวลาเอาหนังสือไปวางจริงๆอ่ะไม่ make sense เลยนะคะ ก็เราก็เลยให้เขาสั่งทำอันนี้เพิ่มเนาะ ทำเป็นแบบคล้ายๆต่อบล็อกขึ้นมาแบบนี้นะคะ มันก็จะเก็บหนังสือได้2ชั้นเนาะ ดังนั้นต่อชั้นอะไรเงี้ย แล้วก็จะเก็บหนังสือได้ประมาณ2 layer นะคะ ก็ตอนที่เก็บใช้จริงๆตอนนี้มีประมาณ4 ชั้นนะคะ ส่วนชั้นบนเนี่ยเอาไว้วางพวกเอกสารทำงานอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเอาเก้าอี้หลบไปนิดนึง แล้วก็อันนี้นะคะ เริ่มจากล็อกนี้นะคะ ล็อกนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกหนังสือใหม่ที่เราซื้อในช่วงปีถึง2ปีที่ผ่านมานะคะ ก็หลายเล่มก็อ่านจบไปแล้วนะคะ ส่วนหลายเล่มก็ยังไม่ได้อ่านนะคะ แล้วก็ล็อกนี้นะคะ ล็อกนี้เนี่ยจะเป็นหนังสือใหม่หรือว่าหนังสือที่เราอ่านแล้ว แต่ว่าเราอยากอ่านซ้ำนะคะ ก็เป็น list ในที่เราจะแบบอ่านต่อไปของเรานะคะ เราก็จะเก็บไปล็อกนี้ ส่วนล็อกข้างล่างนี้นะคะ นี่ก็เป็นหนังสือที่เราซื้อมาค่อนข้างหลายปีแล้วนะคะ นานแล้วนะคะ ก็จะมีทั้งนิยายนะคะ หรือว่าพวกที่เป็นแบบไม่ใช่นิยายนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันในนี้ ต่อมาล็อกข้างล่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นนิยายเหมือนกันนะคะ ที่เราซื้อไว้ค่อนข้างนานแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็อ่านไปแล้วหรือไม่ก็ไม่ได้อ่าน อ่านไม่จบนะคะ ก็แล้วต่อมาล็อกทางนี้นะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกหนังสือเล่มโตต่างๆนะคะ มีวิทยานิพนธ์ของเราด้วยนะคะ แล้วก็พวกหนังสือเรียนหรือหนังสือที่เราใช้สอนนะคะ ก็จะเอาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่วนด้านล่างสุดนะคะ ก็จะเป็นชั้นที่เราเอาไว้เก็บหนังสือภาษาไทยนะคะ ก็ชั้นด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นหนังสือภาษาไทยทั้งหมดที่เรามีในห้องนี้ตอนนี้นะคะ ก็ก่อนที่จะไปดูนะคะว่าในตู้เนี่ยมีอะไรบ้างที่แนะนำเนาะก็อยากจะเล่า journey การอ่านหนังสือของตัวเองสักนิดนึงนะคะ คือเราเชื่อว่าทุกคนที่ชอบอ่านหนังสือเนาะน่าจะมี journey เกี่ยวกับการอ่านของตัวเองที่สามารถเล่าได้นะคะว่าอะไรที่ทำให้ชอบอ่านแล้วก็ยังอ่านจนถึงแม้กระทั่งแบบตอนโตนะคะ อย่างเราเนี่ยก็มีเหมือนกันก็คือว่าตอนเด็กๆอ่ะสมัยประถมนะคะพ่อเราอ่ะเขาก็จะชอบไปปล่อยเราไว้ในร้านหนังสือเนาะใน C1 นะคะก็เหมือนเราอ่ะรอพี่ชายนั่งรถเมล์มาจากที่ใช่ไหมก็จะมีเรากับพี่สาวอะไรเงี้ยพ่อเขาก็จะปล่อยในร้านหนังสือตลอดเลย เมื่อก่อนเราอ่ะก็จะอยู่ร้านหนังสือวันละแบบชั่วโมง2ชั่วโมงเกือบทุกวันอย่างงี้นะคะ ก็หนังสือที่อ่านสมัยนู้นเนาะมันก็จะเป็นคล้ายๆ ถ้าใครจำได้มันจะมีวรรณกรรมไทยเป็นการ์ตูนอะไรเงี้ยเรื่องพวกแบบสโหนน้อยเรือนงามปลาบู่ทองอะไรอย่างงี้นะคะ เป็นภาพสีสีสดใสนะคะ ก็เราก็อ่านพวกนี้เยอะมากในร้านหนังสือเนาะหรือว่าเป็นพวกแบบประวัติชีวิตบุคคลสำคัญนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเล่มของเมืองนอกของญี่ปุ่นที่เขาวาดกันเล่มประมาณเนี้ยแปลมานะคะ เราก็จะอ่านพวกนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็นอกจากวันธรรมดาที่ไปอยู่ร้านหนังสือแล้ววันอาทิตย์นะคะบางทีแม่ออกไปช้อปปิ้งสยามใช่ไหมสมัยก่อนสยามมันจะมีร้านบอกยาใหญ่มากๆทุกคน3ชั้น ก็คือว่าเราก็จะไปคลุกอยู่ในนั้นนะคะ ระหว่างรอให้แบบผู้ปกครองไปช้อปปิ้งซื้อของค่ะ เราก็จะไปแบบตะเวนอ่านอะไรเงี้ย ก็อย่างตอนเด็กๆตอนเริ่มอ่านก็จะอ่านพวกวรรณกรรมเยาวชนเนาะสำนักพิมพ์ผีเสื้ออะไรเงี้ย ก็จะอ่านค่อนข้างเยอะเลยนะคะ โตมาก็อ่านนิยายไทยนะคะ แล้วก็พอโตมาหน่อยก็เหมือนทุกคนเนาะ gen พวกแบบ early Gen Y mid Gen Y ทั้งหลายอะไรเงี้ยก็คืออ่าน Harry Potter นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือก็ไล่อ่านหนังสือมาตลอดนะคะ ค่ะในนี้นะคะก็จะมีหนังสือหลายหมวดเลยนะคะที่เราอ่านเนาะหมวดหนึ่งนะคะก็คือเรื่องการเงินนะคะ พวกนี้ก็จะมีทั้งแบบการเงินส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็พวกประวัติศาสตร์การเงินเนาะอย่างเล่มเนี้ย อันนี้เป็นเล่มที่เราแบบว้าวมากแล้วก็เปิดโลกเรามากเราชอบมากนะคะ เล่มนี้ชื่อ Money นะคะ The True Story of a Made Up Thing นะคะ คนเขียนชื่อ Jacob Goldstein นะคะ แล้วก็มันจะมีบทหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเขาฉลาดมากในการที่จะ ถกเถียงว่ามนุษยชาติทั้งโลกเนี่ยจริงๆแล้วร่ำรวยขึ้นยังไงนะคะ ก็คือเขาเอาเหมือนค่าชั่วโมงการทำงานของเราไปวัด ในการที่จะใช้ซื้อแสงสว่างนะคะ ก็คือสมัยก่อนเนี่ยมันพอแบบมืดลงแล้วมันก็จะไม่มีแสงสว่างใช้ใช่ไหมคะ เราจะต้องแบบจุดน้ำมันคีโรซีนบ้างจุดเทียนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าพอมีไฟฟ้าแล้วก็แบบเปิดไฟเอานะคะ คราวนี้เขาก็ลองเอาค่าแรงของเราเนี่ยไปวัดดูว่าแบบถ้าสมัยก่อนเนี่ยเราต้องทำงานกี่ชั่วโมงเพื่อที่จะได้ไฟฟ้าสว่าง1ชั่วโมง แล้วสมัยเนี้ยเราอะทำงานแบบน้อยลงแบบลงในหลักนาทีวินาทีเราสามารถซื้อไฟฟ้าใช้ได้แบบทั้งวันหรือว่าใช้ได้เป็นเดือนอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเห็นเลยว่ากราฟมันพุ่งมากนะคะ แสดงว่ามนุษยชาติทั่วโลกเนี่ยจริงๆมีความร่ำรวยขึ้นในบางมิตินะคะก็นี้ก็เป็นแบบเล่มหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเปิดประสบการณ์แล้วทำให้เราเข้าใจประวัติศาสตร์การเงินเยอะขึ้นมากๆนะคะ แล้วก็ หมวดอื่นที่มีนะคะ ก็จะมีพวกหนังสือจิตวิทยาอันนี้ก็จะชอบมากเนื่องจากเหมือนแบบเป็นคนอยากเข้าใจตัวเองเนาะอยากเข้าใจอารมณ์ตัวเองนะคะแล้วก็มีหนังสือจิตวิทยาในเล่ม มีหนังสือจิตวิทยาหลายเล่มในชั้นนี้ที่เรารู้สึกว่าแบบช่วยเราไว้นะคะอย่างเราแบบเมื่อสัก2ปีก่อนมีอาการเป็น anxiety เนาะช่วงที่มีโควิดนะคะก็หลายคนอาจจะเป็นนะคะในช่วงนั้นก็จะรู้สึกแบบเศร้ารู้สึกดาวอะไรเงี้ยอย่างเราก็เป็นแบบภาวะวิตกกังวลนะคะมันก็มีหนังสือที่ช่วยเราได้ไว้ตอนนั้นเนาะเล่มหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแบบช่วยเราได้มากๆนี่มีโน้ตอยู่เลยนะคะขอ แกะเล่มนี้ชื่อว่า Maybe You Should Talk to Someone นะคะคนเขียนเนี่ยเป็น therapist นะคะคือตัวคนเขียนเป็นนักบำบัด แล้วก็เขาก็มาเขียนหนังสือเพราะว่าตัวเขาเองต้องแบบไปบำบัดนะคะเหมือนตัวเขาเองก็เกิดปัญหาในชีวิตแล้วก็ต้องไปบำบัดอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เขาก็เลยมาเล่า ประสบการณ์การบำบัดของเขาให้ฟังทั้งเขาในฐานะที่เป็นนักบำบัดแล้วก็ตอนเขาไปบำบัดด้วยนะคะเล่มนี้ก็ให้บทเรียนที่สำคัญหลายอย่างเนาะมันจะมีบทหนึ่งชื่อว่า The Speed of One นะคะคือเขาเล่าให้ฟังว่าที่คนสมัยนี้รู้สึกเหมือนแบบเศร้าหรือว่ารู้สึกกระวนกระวายมากเป็นพิเศษเนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยพยายามจะให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า the speed of one ก็คืออยากให้ทุกอย่างมันเร็วตามใจเรานะคะแทนที่เราจะแบบ ค่อยๆ ทำความเข้าใจหรือว่าค่อยๆปล่อยให้ชีวิตเนี่ยมันพาเราไปยังจุดไหนจุดหนึ่งนะคะก็อันนี้เนี่ยก็รู้สึกว่ามีค่ามากเลยแล้วคนเขียนก็เขียนสนุกมากเป็นผู้หญิงที่แบบ แซ่บนะคะมีชีวิตที่แบบโอ้สนุกสนานนะคะนี่ก็เป็นเล่มหนึ่งที่เราชอบมากนะคะ อีกเล่มที่เป็นจิตวิทยาเรารู้สึกมีประโยชน์มากนะคะชื่อ Don't Feed the Monkey Mind นะคะอันนี้เป็นหนังสือที่ไว้แบบหยุดไซเคิลหรือว่าหยุดภาวะวิตกกังวลโดยเฉพาะนะคะแต่ว่าหาหนังสือไม่เจอไม่รู้หนังสืออยู่ไหนนะคะ ก็คือไม่ได้เตรียมไว้ ไม่รู้หนังสืออยู่ไหนนะคะก็แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเจอละอันนี้ก็เป็นอีกอันที่เราแบบชอบชอบนะคะก็คือมีประโยชน์กับเรามากนะคะอย่างในนี้ก็จะมีบทเรียนที่เราแบบค่อนข้างปลื้มมากๆเขาก็จะบอกว่าถ้าสมมติว่าเราแบบ มีความคิด อันนี้มันจะเป็นการบำบัดเชิง CBT นะคะก็คือเหมือนการจัดการกับความคิดในหัวหรือว่าสิ่งที่อยู่ในหัวอะไรเงี้ยมันจะมี part ในหนังสือที่เขาบอกว่าถ้าเราเนี่ยมีความคิดที่มันไม่ดีมีความคิดเชิงลบนะคะคนปกติก็มักจะปฏิเสธความคิดเชิงลบนั้นใช่ไหมคะจะบอกว่าเนี่ยเอ้ยเราอย่าไปคิดอย่างนี้เราคิดอย่างนี้ไม่ได้นะแต่ว่าหนังสือเล่มนี้ บอกให้เรารู้ว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่าแบบการปฏิเสธอะมันใช้ได้จริงหรอถ้าสมมติว่า10ปีที่ผ่านมาคุณปฏิเสธแล้วมันไม่เคยได้ผลเลยอะมันจะมาได้ผลได้ยังไงตอนนี้ได้ยังไงนะคะก็สิ่งที่เขาสอนให้ทำเนี่ยก็คือว่าถ้าสมมติว่ามีความคิดเชิงลบเข้ามาในหัวเราอะไรเงี้ยก็ให้เราต้อนรับมันเลยให้แบบกางเสื่อ ปู mat welcome มันเลยนะคะ ก็บอกว่ามาเลย ความกังวลมาเลย ความคิดเชิงลบอะไรอย่างเงี้ยมานะคะ ไม่พยายามแบบไปยึดมันไว้ ไม่พยายามไปแบบปฏิเสธมันนะคะ เขาบอกว่าให้เราแบบใช้ร่างกายทำด้วยนะ สมมติว่าแบบเราแบบมีความคิดมาอย่างเงี้ย ให้เราแบบกางมือออกแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ welcome มัน ให้ต้อนรับมันเข้ามาสู่เรานะคะ ก็คือว่า surprisingly นะคะ มันดีมากๆ คือมันเป็นวิธีการที่สำหรับตัวเราเนาะ เราไม่แน่ใจว่าสำหรับคนอื่นเป็นยังไง แต่ว่าสำหรับตัวเราเนี่ยก็คือใช้ได้ผลมากๆเลย มันแบบ ทำให้เราแบบวิตกกังวลน้อยลงนะคะ แล้วก็มันทำให้ไออาการเครียดหรือว่าเวลาที่เราคิดเยอะๆเนี่ยมันผ่านไปเร็วมากขึ้นนะคะ ก็คือไม่ใช่ว่าเราสามารถหยุด process การคิดได้ แต่ว่ามันทำให้เหมือน process การคิดวนหรือว่าการคิดกังวลอย่างเงี้ยจบไวขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเล่มที่เราอ่านแล้วก็แบบประทับใจรู้สึกเป็นหนังสือเปลี่ยนชีวิตของเรามาจนถึงตอนนี้นะคะ นอกจากหนังสือหมวดจิตวิทยานะคะ ก็ใน bookshelf เราก็จะมีหนังสือพวก self help อยู่เนาะ ซึ่งจริงเมื่อก่อนเราเป็นคนไม่อ่าน self help เลยนะคะ เรารู้สึกว่า เอ๊ะ self help มันจะแบบช่วยเราได้จริงๆหรออะไรเงี้ยจนกระทั่งเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะ ลองอ่าน self help ดูก็ค้นพบว่า หูโลกใหม่ คือคนที่เขาเขียนหนังสือ self help ที่ประสบความสำเร็จหรือว่าเขียนแล้วมันแบบใช้การได้อะก็คือเขามีวิธีการบางอย่างนะคะ หรือว่าเขา unlock อะไรบางอย่างในชีวิตเขาจริงๆเนาะ แล้วเขาก็สามารถเอาสิ่งนี้มาเผยแพร่ต่อ แล้วก็ช่วยให้เราสามารถจัดการชีวิตเราได้ดียิ่งขึ้นได้นะคะ อย่างเล่มนี้ก็เป็นเล่มที่ทุกคนน่าจะแบบ คุ้นเคยอยู่แล้ว คือเป็นเล่มค่อนข้างดังนะคะ ก็คือ Atomic Habits ของ James Clear นะคะ อย่าง Atomic Habits เนี่ยก็ตามชื่อหนังสือเลย ก็คือพฤติกรรมที่มัน Atomic หรือว่าเล็กๆนะคะ หนังสือเล่มนี้เขาก็พยายามที่จะบอกเราว่าเวลาที่เราอยากจะเปลี่ยนพฤติกรรม หรือว่าเวลาที่เราอยากจะมีพฤติกรรมอะไรเนี่ย เราควรจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ทำมันให้แบบเล็กที่สุดนะคะ ให้เราสามารถจัดการได้นะคะ อย่างเช่นว่าสมมติว่าเราเนี่ยอยากจะเป็นคนอ่านหนังสือใช่ไหมคะ ปกติถ้าเราแบบตั้งใจว่าเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวฉันจะอ่านหนังสือนะ คือมันกว้างแล้วมันก็อาจจะใหญ่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเริ่มจากตรงไหนใช่ไหมคะ ถ้าเราสมมติเราคิดในหน่วยที่มันย่อยขึ้น เช่นว่าโอเค เดี๋ยวฉันจะอ่านหนังสือ2บรรทัดทุกวันนะ คือไอ้ keyword ว่าอ่านหนังสือ2บรรทัดเนี่ยค่ะ คำกริยาที่มีคำขยายตรงเนี้ย มันจะช่วยให้สมองเราสามารถเหมือนเรารู้สึกว่าจัดการได้อะค่ะ อ๋อ เราอ่านแค่2บรรทัดเอง ซึ่งในชีวิตจริงอะมันพอเราอ่านไป2บรรทัดอะเราก็จะรู้สึก เออเราอยากอ่านเพิ่มอีกหน่อย เราอยากอ่านเพิ่มอีกหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าว่าเหมือนว่าดังนั้นน่ะเวลาเราอยากได้พฤติกรรมอะไรนะคะ ถ้าเราคิดเป็น action เล็กๆเหล่านี้มันก็จะแบบช่วยเราได้นะคะ ในการที่ทำให้เราสามารถมีพฤติกรรมนั้นได้จริงหรือว่าทำสิ่งนั้นได้จริงๆนะคะ ก็เป็นเล่มหนึ่งที่เรารู้สึกว่าwork จริงๆ สมคำล่ำลือนะคะ เล่มที่อยากแนะนำอีกเล่มนะคะ ก็คือเรื่อง 4,000 Weeks นะคะ โดยคุณ Oliver Burkeman นะคะ ก็หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ดีมากเลยนะคะ เป็นหนึ่งในหนังสือที่ดีที่สุดที่เราอ่านในช่วงหลังๆมานี้เลยนะคะ ก็ คือหนังสือเล่มนี้มันเป็นเชิงหนังสือปรัชญาบวก self help เนาะมันไม่เชิง self help ซะทีเดียวอะไรเงี้ยค่ะ หนังสือเล่มนี้มันเหมือนกับการแบบจับเรามาเขย่าเงี้ยแล้วก็บอกว่าเฮ้ยชีวิตมึงอะมีเวลาจำกัดนะ จะคิดทำทุกอย่างไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย ปกติแล้วค่ะเวลาเราได้ยินคำว่าชีวิตมีเวลาจำกัดอะเขาก็มักจะต่อด้วยประโยคว่าแบบชีวิตมีเวลาจำกัดนะต้องใช้เวลาให้คุ้มค่านะแต่ว่าเล่มนี้ก็คือไม่ใช่นะคะ การใช้เวลาคุ้มค่าเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบผิดมหันต์เลยนะคะเล่มนี้เขากำลังจะพยายามบอกเราว่าชีวิตเราอ่ะมีข้อจำกัดนะเรามีเวลาจำกัดเรามีข้อจำกัดดังนั้นอ่ะเราจะไม่ทำทุกอย่างต่อให้เราพยายามใช้เวลาคุ้มค่าแค่ไหนหรือว่าต่อให้เราพยายามจัดการเวลาแค่ไหนอ่ะเราก็จะไม่ได้ทุกอย่างที่เราต้องการนะคะ ในหนังสือเล่มนี้ก็จะมี2ตัวอย่างที่เราชอบมากๆเลยก็คือว่าอันแรกเนาะเขาจะเล่าถึงไอ้เรื่อง ขวดโหลแก้วนะคะที่จะใส่หินใส่ก้อนกรวดแล้วก็ใส่ทรายลงไปเนาะคือเขาในเรื่องเวลาการจัดการเวลาแบบเก่าๆอะไรเงี้ยค่ะเขาก็มักจะบอกว่าเราจะต้องใส่ก้อนหินก่อนแล้วค่อยใส่ก้อนกรวดแล้วค่อยใส่ทรายมันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถใส่ทุกอย่างลงในขวดโหลได้พอนะคะอันนี้มันคือเปรียบเทียบอย่างหินเขาบอกว่าหินก้อนใหญ่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตเราส่วนก้อนกรวดเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญน้อยลงมาแล้วก็ทรายเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญน้อยที่สุดใช่ไหมคะก็คือมันสอนให้เราว่าถ้าเราจัดการเวลาเป็นเรารู้จักการเอาสิ่งใหญ่ทำก่อนแล้วค่อยทำสิ่งเล็กตามมาแล้วค่อยทำสิ่งที่เล็กกว่าอะไรเงี้ยเราก็จะมีเวลาเพียงพอสำหรับทุกอย่างนะคะ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้ก็บอกเลยว่าไม่จริงอันนี้เป็น analogy ที่ไม่จริงเลยชีวิตปัจจุบันนี้มันคือเรื่องของการมีก้อนหินก้อนใหญ่มากเกินไปต่างหาก ก็คือว่าเรามีหินอยู่เยอะมากๆจนเราไม่สามารถใส่ลงไปในขวดได้ต่างหากนะคะดังนั้นเนี่ยเขาจึงหมายความว่าต่อให้เราจัดการเวลาดีแค่ไหนเนี่ยเราก็มีเวลาไม่พออยู่ดีดังนั้นเราจะต้องยอมรับข้อจำกัดของตัวเองนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างที่เขายกมาแล้วเราชอบมากๆเลยก็คือว่าเขาบอกเขายกตัวอย่าง Warren Buffett นะคะบอกว่าเนี่ย Warren Buffett อะให้นักบินคนหนึ่งเนี่ย list 25 สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตใช่ไหมคะแล้วก็พอ list เสร็จแล้วเนี่ย Warren Buffett อะก็ให้วงกลม5ข้อแรกไว้ แล้วก็บอกว่าเนี้ยเป็นสิ่งที่ต้องทำนะในชีวิตคราวนี้อีก20ข้อที่เหลือเนาะเราก็นึกว่ามันจะเป็นแบบว่าเนี่ยมีเวลาก็ค่อยทำ20ข้อที่เหลืออะไรเงี้ยนะคะก็คือไม่ Warren Buffett บอกว่าให้เอาไอ้20ข้อที่เหลือเนี่ยไปทิ้งซะ เขาบอกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่า สิ่งที่น่ากลัวของชีวิตอะค่ะมันคือการที่เราเผลออยากทำสิ่งที่มันสำคัญกลางๆอะแต่จนกระทั่งเราไม่มีเวลาทำสิ่งที่มันสำคัญใหญ่กว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง analogy ที่เรารู้สึกว่าโอ้โห มันแบบประทับใจเรามากอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าหลายครั้งที่เราจะหลงลืมไปกับการทำสิ่งที่มัน สำคัญน้อยกว่าแต่ก็สำคัญเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่มันทำให้เราไม่ได้ทำสิ่งที่สำคัญใหญ่กว่านั้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เล่มนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ค่อนข้างดังนะคะคนอ่านค่อนข้างเยอะมีแปลไทยแล้วด้วยก็เป็นเรื่องของการจัดการเวลานะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเล่มที่แนะนำเลยนะคะ ถัดจากพวก self help นะคะก็จะมีแบบ non fiction ทั่วไปที่อ่านแล้วชอบเนาะ อย่างแนะนำเล่มนี้เป็นอะไรที่เราอ่านเราก็รักมากเหมือนกันนะคะก็คือเล่มนี้เป็นของจอห์นกรีนนะคะชื่อว่า The Anthropocene Review นะคะ Anthropocene เนี่ยแปลว่ายุคสมัยที่มนุษย์เนี่ยเป็นศูนย์กลางหรือว่าสิ่งที่มนุษย์ทำเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อโลกอย่างที่ไม่สามารถจะแก้ไขได้นะคะคือเราเรียกยุคเนี้ยว่า Anthropocene นะคะ Anthro ก็คือมนุษย์ต่อ Pocene คือยุคนะคะก็ในเนี้ย คือคำว่า Anthropocene เนี่ยเป็นคำที่ มีมาสัก 2-3 ทศวรรษแล้วค่ะแต่ว่าคือมันมักจะถูกอธิบายในเชิงวิชาการซะมากนะคะหรือว่าในเชิงวิทยาศาสตร์ซะมากอะไรเงี้ยแต่ว่าจอห์นกรีนอ่ะเขาเอาตัวอย่างที่มันมีความเป็นมนุษย์มนุษย์อะไรเงี้ยมาเล่าว่าแบบไอกิจกรรมที่มันแบบโคตรมนุษย์เลย ที่ว่าเพราะมนุษย์เป็นศูนย์กลางของโลกใบนี้นะคะจึงเกิดกิจกรรมเหล่านี้ได้เนี่ยมาเล่าให้ฟังนะคะ พูดอย่างนี้อาจจะงงเนาะขอยกตัวอย่างนิดนึงสมมติว่า ถ้าโลกมันไม่ใช่ Anthropocene สมมติว่ามันเป็นแบบอะไรอะมีแมวเป็นศูนย์กลางเป็น Felinopocene อะไรเงี้ยเป็นยุคแห่งแมวนะคะก็ต้องลองคิดดูว่าเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างของทุกชิ้นกิจกรรมทุกอย่างบนโลกใบนี้คือมันก็จะต้องมีขึ้นมาเพื่อเซิร์ฟแมวใช่ไหมคะแต่ว่ายุคเนี่ยมันไม่ใช่นะคะเพราะว่าเราเป็นศูนย์กลางของโลกอยู่ตอนนี้นะคะเราจึงปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมทุกอย่างเพื่อให้มันเซิร์ฟเรานะคะก็หนังสือเล่มนี้ก็เล่าหลายๆเรื่องมากๆที่แบบ ที่พูดถึงกิจกรรมมนุษย์ที่มีทั้งดีและไม่ดีแล้วก็ที่แบบสร้างความประทับใจแล้วก็ไม่ประทับใจนะคะคือมันทำให้เราเข้าใจไอเดียเรื่อง Anthropocene แล้วก็ผลกระทบจากการที่มนุษย์เนี่ยมีเป็นศูนย์กลางของโลกนี้ได้ยังไงบ้างนะคะเข้าใจทั้งข้อดีและข้อเสีย ก็เป็นอีกเล่มที่เราแนะนำมากๆอ่านง่ายแล้วก็แบบสนุกสนานประทับใจนะคะบางตอนนี้เราอ่านแล้วเราแบบร้องไห้เลยนะคะ เล่มนี้อีกบทหนึ่งที่มีไม่ค่อยเยอะแต่ก็มีบ้างนะคะคือผู้เมมมัวนะคะอันนี้ชื่อ When Breath Become Air นะคะเล่มนี้เขียนโดยคุณหมอซึ่งคุณหมอเสียไปแล้วนะคะชื่อพอลคาลานิตินะคะถ้าอ่านนามสกุลผิดต้องขออภัย คือเราจำคือคุณหมอเขาเป็นโรคมะเร็งแล้วก็เหมือนพอเขาเป็นโรคมะเร็งเขาก็เลยเริ่มเขียนบันทึกอันนี้ขึ้นมานะคะ คุณหมอเนี่ยจบหมอด้วยแล้วก็จบประวัติศาสตร์ด้วยนะคะเรียนไปพร้อมๆกัน เอาจริงจำเนื้อหาไม่ค่อยได้แต่ว่าจำความรู้สึกได้แม่นมากก็คือตอนอ่านเนี่ยร้องไห้เยอะมากร้องตั้งแต่แบบกลางเล่มยันท้ายเล่มก็ยังร้องอยู่นะคะก็คือว่า คือ คือเหมือนมันมีความ bitter sweet ของชีวิตนะคะ มีความงามแล้วก็มีความเศร้า อยู่ในการมีชีวิตของคนหนึ่งคนนะคะ นี่ก็เป็น memoir ที่เราแบบแนะนำมาก ถ้าใครมีเวลาก็อยากให้ลองอ่านเล่มนี้นะคะ หรือว่าอีกเล่มหนึ่งที่อันนี้เพิ่งอ่านไปเมื่อปีที่แล้วชื่อว่า Crying in H Mart นะคะ อันนี้ก็เป็น memoir นะคะของคุณมิเชลซอนเนอร์นะคะ คุณมิเชลซอนเนอร์เนี่ยก็เป็นนักดนตรีด้วยเนาะ หลักๆเนี่ยก็จะพูดถึงความสัมพันธ์ของคุณมิเชลนะคะกับคุณแม่ ซึ่งคุณแม่เนี่ยเป็นคนเกาหลีนะคะ ก็อันนี้เขาเป็นแบบ Korean American นะคะ ก็เป็นถ้าใครเป็นแม่กับลูกสาวเนาะก็จะรู้มันมีความพิเศษอยู่ในความสัมพันธ์นั้นนะคะ การเดี๋ยวก็แบบตีกันเดี๋ยวก็รักกันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ในนี้เนี่ยก็จะถ่ายทอดประสบการณ์เหล่านี้นะคะ ให้เราได้อ่านนะคะ ก็นอกจากนั้นนะคะก็จะเป็นพวกนิยายนะคะ ก็จะอ่านนิยายค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ก็เล่มล่าสุดที่เพิ่งอ่านไปก็คือเล่มนี้นะคะอันนี้คือ Agatha Christie นะคะ The Murder of Roger Ackroyd นะ Ackroyd นะคะ อันนี้ก็ตอนเด็กๆเนี่ยอ่าน Agatha Christie เยอะมาก แต่ว่าอ่านเป็นภาษาไทย เมื่อก่อนหนังสือเล่มละ100 บาทนะคะ ก็คือแบบจำได้ว่าแบบอ่านเป็นตั้งเลยนะคะ ก็สนุกนะคะ แนวสืบสวนสอบสวนนะคะ ใครชอบนิยายสอบสวนโบราณคลาสสิกนะคะ ก็สามารถไปอ่านได้นะคะ ก็ไม่กล้า spoil เยอะนะคะเล่มนี้ ก็ลองอ่านได้นะคะ นิยายอีกเรื่องหนึ่งที่เราชอบมากๆนะคะ คือ The Remains of the Day นะคะ เขียนโดยคาซุโอะ อิชิคุโร่นะคะ ซึ่งหาไม่เจอนะคะ ไม่รู้หนังสืออยู่ไหน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หาไม่เจอจริงๆนะคะ ไม่ได้ให้ใครยืมไปด้วย ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคะ คงอยู่สักแห่งในชั้นนี้ แต่ว่า The Remains of the Day เนี่ยเป็นหนึ่งในหนังสือที่เรารู้สึกว่าแบบอยู่กับเราจนถึงทุกวันนี้ The Remains of the Day นะคะ เล่าเรื่องของคนที่เป็น butler นะคะ หรือว่าพ่อบ้านในตระกูลหนึ่งที่เข้ามาซื้อบ้านเก่าในอังกฤษนะคะ แล้วก็ คือ คนเขียนนะเขาบอกว่าสิ่งที่เขาต้องการจะสำรวจในนิยายเล่มนั้นเนี่ยก็คือ คนที่เขาใช้คำนี้เนาะ failure to feel คือคนที่ไม่สามารถรู้สึก บางสิ่งบางอย่างได้นะคะ ซึ่งตัวละครของเราเนี่ยก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ ตัวละครหลักของเราเนี่ย มีข้อจำกัดที่ไม่สามารถ รู้สึกบางความรู้สึกได้นะคะ แล้วก็ตอนอ่านเนี่ยก็รู้สึกว่าขนลุกมาก รู้สึกว่าโอ้โหคนเขียนเนี่ยเขียนเก่งมากจริงๆนะคะ อ่านแล้วก็รู้สึกว่าทำให้เข้าใจความเป็นมนุษย์ในบางมิติที่รู้สึกว่าแบบไม่เคยเข้าใจมาก่อนนะคะ ก็อันนั้นก็จะเป็นThe Remains of the Day นะ ถ้าอ่านหนังสือเจอเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ แล้วก็ มีนิยายอื่นๆอีกนะคะ ที่เราอ่านแล้วเราชอบเนาะ เล่มนี้เราก็ชอบมากเลยอันนี้เราก็เพิ่งซื้อมาอ่าน อันนี้เป็นวรรณกรรมเยาวชนนะคะ อันนี้สักปี 2 ปีละ ชื่อว่า Aristotle and Dante Discover the Secrets of the Universe นะคะ เป็นเขียนโดย Benjamin Alire Sáenz น่าจะอ่านชื่อผิดนะคะ ขออภัยนะคะว่าคนเขียนเป็นแบบเหมือนอเมริกันเม็กซิกันอะไรเงี้ยนะคะ เขาก็จะเขียนหนังสือโดยที่ตัวละครเขาอ่ะก็จะมีความเป็นคนเม็กซิกันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นหนังสือที่แบบงดงามมาก อ่านเรื่องระหว่างแบบมิตรภาพของเด็กผู้ชาย2คนนะคะ แล้วก็ความรักด้วยเนาะของเด็กผู้ชาย2คนอะไรเงี้ยค่ะ คือตอนท้ายเนี่ยมีสะดุดติดใจนิดหน่อย แต่ว่าระหว่างอ่านเนี่ยก็รู้สึกว่าคือหนังสือเขาอะมีวิธีเขียน ที่ค่อนข้างแบบ เหมือนเราอ่านกลอนเปล่าอะค่ะ หนังสือมันจะแทบเป็นแบบบทสนทนา ต่อกันไปเรื่อยๆแบบเนี้ยแทบไม่ได้มีคำบรรยายเลยนะคะ แต่ว่า work มากสำหรับเล่มนี้ ก็ถ้าใครมองหาหนังสือภาษาอังกฤษอ่านง่ายๆ ก็เล่มนี้เป็นเล่มหนึ่งที่เราแบบแนะนำมากๆจริงๆนะคะ ก็คือ Aristotle and Dante Discover the Secrets of the Universe นะคะ ก็นิยายอีกเล่มนะคะที่ชอบก็คือเล่มนี้นะคะ อันนี้เพิ่งอ่านจบไปซื้อมาจากงานหนังสือรอบที่แล้วนะคะ ชื่อคู่อริที่รักนะคะ เป็นนิยายเป็นวรรณกรรมแปลเนาะของจีนเว็บสเตอร์นะคะ ก็คือเนี้ยเป็นภาคต่อของคุณพ่อขายาว ถ้าใครเคยอ่านคุณพ่อขายาวนะคะ ก็จะมีตัวละครที่เป็นเพื่อนของนางเอกเนี่ยค่ะ ในเล่มเนี้ยเขามาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเด็กกำพร้าเนาะที่ตัวนางเอกคนเก่าของเราเนี่ยเคยอยู่นะคะ อันนี้ก็เหมือนแบบก็จะเป็นเรื่องวุ่นๆในการจัดการโรงเรียนเด็กกำพร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สนุกเลยนะคะ อ่านเพลินมากแป๊บเดียวก็จบ แล้วก็อีกอันนึงที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจก็คือด้วยความที่มันเขียนในช่วงแบบ 1920 1910 อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเราจำไม่ผิดนะ หลายอย่างในนี้เราอ่านเราก็จะรู้สึกเลยว่ามันไม่ PC <laughs> ในความไม่ PC ของมันอ่ะ มันก็เลยทำให้เรารู้ว่า อ๋อ คนในช่วงเวลาหนึ่งอ่ะ เขาคิดต่างไปจากเรานะ อะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นอีกเล่มที่แบบแนะนำนะคะ น่ารักทีเดียว แล้วก็ นิยายอีกเล่มนะคะ ที่เราอยากจะแนะนำเป็นนิยายเล่มสุดท้าย โอ้ แล้วก็ยังเจอ The Remains of the Day ด้วยนะคะ นี่คือเล่มที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะคะ ของคาซึโอะ อิชิกุโร่นะคะ ที่บอกว่าเป็นเกี่ยวกับพ่อบ้านก็เล่มนี้นะคะ เจอแล้ว Things Fall Apart นะคะ อันนี้ของ ชิโนอาชิเบะนะคะ คนเขียนเนี่ยเป็นไนจีเรียนนะคะ เรื่องนี้เขียนตั้งแต่ยุคก่อนล่าอาณานิคมนะคะ ก็คือเป็นเขียนเกี่ยวกับชนเผ่าหนึ่งในแอฟริกาอะไรเงี้ย ตัวเอกของเราเนี่ยก็เป็นคล้ายๆแบบผู้ชายที่มาโชมากๆเนาะ มีความเป็น ผู้ชายผู้ชายผู้ชายแบบผู้ชายชอบการใช้แรงชอบการแบบแข็งกร้าวอะไรเงี้ยนะคะ ชอบกดแบบตาต่อตาฟันต่อฟันอะไรเงี้ย คือเล่มเนี้ยมันทำให้เราซึ่งไม่ได้คลุกคลี กับคนที่ ชอบมีชีวิตอยู่ด้วยกฎตาต่อตาฟันต่อฟันอะไรเงี้ยทำให้เราเข้าใจเขามากขึ้นเนาะแล้วก็แบบมิติที่เขาเป็นรวมทั้งสภาพสังคมที่เขาอยู่เนี่ยว่าอะไรทำให้เขาเป็นคนแบบนั้นนะคะรวมทั้งแบบชีวิตที่ต้องเจอกับการล่าอาณานิคมเนี่ยมันทำให้วิถีชีวิตแบบเก่าหรือว่าวิธีคิดแบบเก่าเนี่ยมันต้องเปลี่ยนไปอย่างไรนะคะก็เป็นหนังสือที่ดีมากๆเล่มหนึ่งนะคะเปิดโลกเรามากๆอีกเล่มหนึ่งเลยนะคะก็แนะนำนะคะ อันนี้ก็หนาไม่หนามากนะคะประมาณ50กว่าหน้าเอ๊ะ ไม่ใช่เราไปเอา50กว่าหน้ามาจากไหนนะคะ150กว่าหน้านะคะพูดผิดนะคะขาดไป100หน้า ก็เราก็ยังอ่านนิยายไทยด้วยนะคะอย่างที่เล่าไปตอนต้นจริงๆตอนเด็กเนี่ยอ่านนิยายไทยเยอะมากโตมาถึงจะแบบเริ่มอ่านอย่างอื่นนะคะก็นิยายไทยเนี่ย มีทั้งอันนี้เป็น เล่มโปรดของเรานะคะคือเราเนี่ยชอบอ่านปริศนามากเราอ่านหลายรอบมากแล้วอ่านแต่ละครั้งเนี่ยก็ได้อะไรไม่เหมือนกันนะคะอย่างอ่านรอบล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งเป็นครั้งแรกที่ตระหนักว่าโอ้เนี่ยเรื่องนี้นี่มัน elite สุดๆไปเลยนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่ตัวละครทำหรือว่าในหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบ ชีวิตที่ตัวละครใช้นะคะก็เป็น elite แบบสุดๆไปเลยนะคะก็แต่ว่าก็เป็นนิยายที่เขียนสนุกนะคะมีมิติความเป็นมนุษย์สูงมากนะคะก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่เราชอบค่อนข้างมากๆนะคะแล้วก็แม้ว่าจะผ่านมาหลายปีแล้วเนี่ยก็ยังชอบอยู่นะคะ ก็นอกจากนิยายนะคะถ้ากลับไปที่หมวด non-fiction อีกรอบเนี่ยมันก็จะมีพวกหนังสือสายสังคมศาสตร์นะคะหรือว่าสาย pop science นะคะที่เรามีอยู่ตรงนี้นะคะเล่มนึงที่เรารู้สึกว่ามีคุณูปการกับชีวิตเรามากเลยก็คือหนังสือของอาจารย์ชัชพลนะคะ ที่ชื่อว่า500ล้านปี ของความรักนะคะจริงๆเราเล่มนี้เราอ่านมาจะครบ10ปีละเราอ่านตอนประมาณ24 25นะคะ คือเราจะบอกว่าก่อนที่เราจะอ่านเล่มนี้ปกติเราถ้าเป็นคนไม่อ่าน non-fiction เลยก็คือถ้าไม่อ่านแบบที่มันเป็นเรื่อง หนังสือที่เขียนจากเรื่องจริงเลยนะคะแต่ว่าเหมือนพออ่านเล่มนี้แล้วมันทำให้เราเปิดทั้งแบบประวัติศาสตร์โลกเปิดทั้งประวัติศาสตร์ของวิทยาศาสตร์เข้าใจเรื่องชีววิทยาเข้าใจเรื่องมนุษยวิทยาอะไรเงี้ยแล้วหนังสือเล่มนี้ก็คือทำให้เราเหมือนแบบ กระโดดก้าวเข้ามาในโลก non-fiction แล้วก็ทำให้เราเริ่มอ่าน non-fiction เล่มอื่นๆนะคะคือเราก็เลยรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้มีคุณูปการต่อเราสูงมากๆนะคะเนื่องจากอาจารย์ชัชพลเนี่ยเขาเขียนด้วยภาษาที่มันเข้าใจง่ายให้เราเห็นความเป็นไปของมนุษย์นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือว่ามีมนุษย์เนี่ยมีวิวัฒนาการมาอย่างไรและทำไมเราถึงมีนิสัยที่เรามีในโลกปัจจุบันที่แม้แต่บางครั้งเนี่ยมันจะดูขัดแย้งกันเพราะว่าหลายๆนิสัยเนี่ยเรายังติดอยู่ในโลกของมนุษย์ถ้ำนะคะในยุคที่มนุษย์เนี่ยยังไม่มีเทคโนโลยีเข้ามาประกอบใช้ในชีวิตขณะนี้นะคะหรือว่ายุคก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรมแบบนี้นะคะก็ ค่อนข้างสนุกนะคะ คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆในการที่จะไปค้นคว้าแล้วก็อ่านหนังสือ Social Science หรือว่าแบบวิทยาศาสตร์เล่มอื่นๆต่อนะคะ ก็แนะนำมากๆเล่มหนึ่งนะคะจริงๆก็ยังมีหนังสืออีกหลายเล่มนะคะ ให้เราแนะนำวันนี้เนี่ยก็คงแนะนำไม่หมดนะคะ แต่ว่าก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีเล่มไหนอยากให้เราแนะนำเป็นพิเศษเนี่ยก็สามารถบอกได้นะคะ ก็ยังไงสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ